เคยสงสัยกันไหมครับว่าวันปีใหม่เนี่ยทำไมถึงมีหลากหลายมาก วันสงกรานต์ก็เรียกว่าเป็นวันปีใหม่ไทย ตรุษจีนก็เรียกว่าวันปีใหม่ของจีน ทำไมวันปีใหม่จากหลาย ๆ ประเทศถึงไม่ตรงกัน แล้วมีวันปีใหม่อื่น ๆ อีกไหมจากประเทศอื่น ลองฟังคลิปนี้ดูครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณอยู่กับผมโดมจากช่อง GOODBullet Channel ครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องราวของวันปีใหม่จากทั่วโลกนะฮะ โดยจริง ๆ แล้วเนี่ยวันนี้วันที่เราลงคลิปเนี่ยตรงกับวันที่ 13 เมษายนนะครับ เราก็จะเรียกกันว่าวันสงกรานต์ซึ่งวันสงกรานต์เนี่ยเท่าที่ทุกคนรู้จักกันก็จะเป็นวันปีใหม่ไทยนั่นเอง แต่ทีเนี้ยเราเรียกวันที่ 13 ว่าวันปีใหม่ไทยถูกไหมฮะ หลายๆ คนก็จะมีการเรียกวันตรุษจีนว่าเป็นวันปีใหม่จีน ทีเนี้ยที่อื่นๆเนี่ยเขามีวันปีใหม่อื่นๆอีกไหมหลายๆประเทศเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีวันปีใหม่อื่นๆกันอีกหรือเปล่า วันนี้ครับเราก็เลยลองรวบรวมข้อมูลแล้วลองมาชวนทุกคนคุยกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ของ Australian Government นะครับ Department of Home Affairs นะครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับเขามาจาก topic ที่ชื่อว่า 2023 Calendar of Cultural and Religious Days นะครับ ก็คือเป็นวันสำคัญทางศาสนา และวันสำคัญทางท้องถิ่นภูมิภาคต่างๆนะครับ ซึ่ง content ที่เรานำมาเนี่ยจริงๆก็จะมีรวบรวมวันต่างๆ แต่ว่าในวันนี้เราจะมาพูดถึงวันปีใหม่กันที่เขามีการทำการเฉลิมฉลองกันในเทศกาลต่างๆเนี่ยนะครับ โดยวันปีใหม่ที่เรารวบรวมมานี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขวันที่อยู่ในปี 2023 นี้นะครับ ซึ่งในปี 2024 เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นวันอื่นๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปฏิทินในรูปแบบต่างๆ ด้วยนั่นเองนะครับ เริ่มจากวันแรกครับก็คือวันที่ 1 มกราคมนะฮะซึ่งก็เป็นวันปีใหม่ปฏิทินที่เรียกกันว่า Gregorian นะครับซึ่งปฏิทิน Gregorian เนี่ยเป็นปฏิทินที่ทั่วโลกนะครับใช้เป็นปฏิทินสากลนั่นเองนะครับ โดยก็คือจะนับเป็นวันตามปฏิทินทั่วไปนะครับ เราจะเรียกปฏิทินกันนี้ว่า Gregorian Calendar นั่นเอง วันถัดมาครับคือวันที่ 7 มกราคม 2023 นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันปีใหม่ของศาสนาพุทธนะครับ ซึ่งเป็นชื่อว่ามหายาน New Year นะครับสำหรับประเทศที่นับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานเนี่ยจะเริ่มต้นนับวันปีใหม่ในวันที่ 7 มกราคมนะครับ ซึ่งจะเริ่มนับวันปีใหม่เนี่ยตรงกับวันที่พระจันทร์เต็มดวงครั้งแรกในเดือนมกราคมนะฮะ ซึ่งถ้าในปี 2024 และ 2025 ในปีถัดไปเนี่ยก็จะเป็นวันที่ไม่ใช่วันที่ 7 มกราคมนั่นเองนะครับ ถัดมาครับคือวันที่ 22 มกราคม 2023 นะครับ ซึ่งเอาแรกเริ่มก่อน 22 มกราคมเนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะ 22 มกราคมอ่ะเป็นวันปีใหม่ที่เรียกกันว่า Lunar New Year นะครับ Lunar New Year คือวันปีใหม่ตามปฏิทินจันทรคติถ้าชื่อไทยนะครับ ก็คือจะเป็นการดูเรื่องคล้ายๆ แบบข้างขึ้นข้างแรมดูว่าวันขึ้น 15 ค่ำวันที่เท่าไหร่ แรม 8 ค่ำวันที่เท่าไหร่ อันนี้คือลักษณะของ Lunar New Year หรือเรียกกันว่าปฏิทินจันทรคติ ในที่นี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 3 ประเทศที่นับว่าวันที่ 22 มกราคม เป็นวันปีใหม่นะครับ ได้แก่ประเทศแรกก็คือประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเราจะเรียกกันในนามว่าซอลันนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้า อ่านที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับว่าชื่อจริงๆเนี่ยควรจะต้องอ่านยังไงนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะฮะตรงนี้นะครับซอลันนะครับก็เปรียบเสมือนวันตรุษจีนของประเทศจีนนะฮะก็เป็นวันปีใหม่ของเกาหลีเขาก็จะจัดกันทั้งหมด3วันก็จะมีวันก่อนแล้วก็หลังนะครับวันซอลันหรือ 22 มกราคมนั่นเองนะครับแล้วอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศจีนนั่นเองครับชุมชนชาวจีนทั่วโลกเนี่ยจะนับว่าวันตรุษจีนเป็นวันที่สำคัญแล้วก็มีการเฉลิมฉลองผ่านประเพณีในรูปแบบดั้งเดิมมีการบูชาบรรพบุรุษมีการสังสรรค์ภายในครอบครัวนะครับมีอาหารพิเศษแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนของขวัญกันซึ่งคนไทยที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยที่แลกเปลี่ยนของขวัญกันก็จะแลกเปลี่ยนในรูปแบบของอั่งเปาอันนี้หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นกันนะครับแล้วก็อีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศเวียดนามโดยเขาจะเรียกกันว่าเทศนะครับซึ่งเทศเนี่ยถือเป็นวันแรกของฤดูใบไม้ผลิของเวียดนามเป็นช่วงเวลาที่เปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่นะครับชุมชนชาวเวียดนามจะเฉลิมฉลองด้วยประเพณีต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการบูชาบรรพบุรุษนะครับสังสรรค์ภายในครอบครัวแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนของขวัญเช่นกันนั่นเองนะครับนี่คือเหล่าประเทศที่มีวันปีใหม่ตรงกับวันที่22มกราคมนั่นเองครับถัดมาคือวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2023 ครับ ซึ่งเป็นวันปีใหม่ที่มีชื่อว่า Tibetan New Year หรือเรียกกันว่าลอซาเป็นเทศกาลปีใหม่สำหรับพุทธศาสนาในทิเบตนะฮะ ซึ่งวันหยุดก็จะมีการเฉลิมฉลองขึ้นอยู่กับสถานที่ไม่ว่าจะเป็นทิเบต ภูฏาน เนปาล รวมถึงอินเดีย วันหยุดก็จะมีเทศกาลเฉลิมฉลองนะครับ แล้วก็นับว่าเป็นวันแรกในปฏิทินทิเบตตามจันทรคตินะครับ ย้ำนะครับว่าตามจันทรคติตอนนี้หลักๆปฏิทินหลักก็จะแบ่งเป็น Lunar Calendar ก็คือปฏิทินจันทรคติกับ Gregorian Calendar ก็คือปฏิทินสากลที่เราใช้กันอยู่นั่นเองนะครับ สรุปอีกทีนึงนะครับ ก็คือวันที่ 22 กุมภาพันธ์เป็นวันปีใหม่ของชาวทิเบตนะครับ เรียกกันว่าลอซานั่นเองนะครับ ถัดมาครับคือวันที่ 21 มีนาคม 2023 นะครับ ซึ่งเรียกกันว่า Nowruz New Year คำว่า Nowruz ตรงนี้สามารถอ่านได้หลายแบบมากนะครับ ซึ่งในที่นี้ที่เราหาข้อมูลมานะครับอ่านว่า Nowruz นะครับ Nowruz เนี่ยหมายถึงวันใหม่ในภาษาฟาร์ซีนะครับ และเป็นเทศกาลดั้งเดิมของฤดูใบไม้ผลิที่มีการเฉลิมฉลองกว่า 3,000 ปีเลย การเฉลิมฉลองแบบโบราณของโนรูสเนี่ยมีผู้คนมากมายนะครับ ไม่ว่าจากอิหร่าน อัฟกานิสถาน อิรักนะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆ ซึ่งจะรวมกันอยู่ในคาบสมุทรบอลข่าน ก็จะประกอบด้วยเอเชียตะวันตกนะครับ เอเชียกลาง แล้วก็เอเชียใต้นะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ Nowruz New Year นั่นเองนะครับถัดมาครับคือวันที่ 1 เมษายนอาจจะอ่านผิดเพี้ยนไปนะครับยังไงต้องขออภัยนะครับ ซึ่งตรงนี้อ่านว่าคาบีนิซานหรือเรียกกันว่าเป็นอาคิทูเขาบอกกันว่าวันที่ 1 เมษายน 2023 เนี่ยเป็นวันปีใหม่สำหรับชาวอัสซีเรียนและก็ชาวเคลเดียนะครับซึ่งจะฉลองปีใหม่เมื่อต้นฤดูใบไม้ผลินะครับในซีกโลกเหนือนะฮะโดยเฉลิมฉลองโดยชาวอัสซีเรียนพื้นเมืองทางเหนือของอิรักนะครับแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรียแล้วก็ทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีนอกจากนั้นก็ยังมีทางตะวันออกเฉียงเหนือของอิหร่านอีกด้วยตรงนี้อาจจะอ่านผิดเพี้ยนไปนะครับยังไงดูที่ชื่อเอาตรง ซับเอานะครับถัดมาครับคือวันที่ 6 เมษายน 2023 นะครับอันนี้จะเรียกกันว่าเถรวาท newyear นะครับโดยเป็นปีใหม่สำหรับศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนั่นเองนะครับโดยซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่พระจันทร์เต็มดวงครั้งแรกในเดือนเมษายนของทุกปีนะครับโดยเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็เริ่มต้นฤดูฝนของพระพุทธเจ้าถัดมาครับก็จะอยู่ในช่วงวันที่ 13-17 เมษายนนะครับและทีเนี้ยในวันที่ 13-17 เมษายนเนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่เป็นวันปีใหม่ไทยหรือเรียกกันว่าสงกรานต์นะครับยังมีประเทศอื่นๆอีกที่มีวันปีใหม่ในช่วงวันที่ 13-17 เมษายนมีประเทศอะไรกันบ้างอย่างอันแรกครับเรียกว่าทิงยานนะครับทิงยานหรือเรียกกันว่า Burmese New Year นะครับเป็นเทศกาลประจำปีที่สำคัญที่สุดสำหรับปฏิทินพม่านะฮะถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่แล้วก็เป็นการเริ่มต้นปฏิทินจันทรคติของพม่านั่นเองนะครับถัดมาครับคือเรียกกันว่าโชชัมทมีนะครับอันนี้เป็นวันปีใหม่สำหรับชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวเขมรนั่นเองนะครับโดยเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์3วันซึ่งคำว่าโชชัมทมีเนี่ยแปลว่าเข้าสู่ปีใหม่นั่นเองนะครับโดยปีใหม่จะเกิดขึ้นพร้อมกับทางสุริยุคติในหลายพื้นที่ของอินเดียบังกลาเทศเนปาลศรีลังกาเมียนมาลาวและไทยตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยถือเป็นการสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวเมื่อชาวนาเนี่ยได้ผลผลิตที่ต้องเก็บเกี่ยวก่อนฤดูฝนเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีการเฉลิมฉลองกันนั่นเองนะครับถัดมาเขาเรียกว่าปีใหม่ ปีใหม่ก็คือวันปีใหม่ของชาวพี่น้องชาวลาวนั่นเองนะครับปีใหม่ลาวนะครับก็ในปี 2023 เนี่ยปีใหม่ลาวจะอยู่ในช่วงวันที่ 14-16 เมษายนนะครับถัดมาครับจะเรียกกันว่าสิงหน and Tamil New Year นะครับก็คือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ทางสุริยคตินะครับที่มีการเฉลิมฉลองตามประเพณีของชาวสิงหลและชาวทมิฬในศรีลังกาและอินเดียซึ่งก็จะอยู่ในช่วงวันที่ 13-17 เมษายนเช่นกันนะครับถัดมาก็คือเรียกว่านาวาวาชานะครับหรือเรียกกันว่าเนปาล New Year ก็เป็นวันปีใหม่ของชาวเนปาลด้วยนะครับในวันที่ 13-17 เมษายนแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอีกที่หนึ่งที่มีวันปีใหม่ในช่วง 13-17 เมษายนเรียกกันว่าโพเฮลาโบชาอันนี้อาจจะอ่านผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับลองดูตรงชื่อด้านล่างนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนับเป็นวันแรกของปฏิทินบางลานะครับประชาชนจะทำความสะอาดและตกแต่งบ้านต้อนรับปีใหม่นะครับจะไปวัดแล้วก็อธิษฐานขอโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองในปีหน้านั่นเองนะครับนี่ก็คือเหล่าประเทศที่มีวันปีใหม่ในช่วงวันที่ 13-17 เมษายนนะครับจะเห็นได้ว่าไม่ได้มีแค่ประเทศไทยที่บอกว่าวันที่ 13-15 เมษายนเนี่ยก็คือวันปีใหม่ไทยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราที่จะมีวันปีใหม่ในช่วง 13-17 เมษายนคล้ายๆประเทศไทยนั่นเองนะครับถัดมาครับข้ามไปที่วันที่ 14 กรกฎาคม 2023 นะครับ ซึ่งตรงนี้เรียกกันว่ามาตาริกินะครับ มาตาริกิเนี่ยเป็นวันหยุดประจำชาติของชาวนิวซีแลนด์เพื่อเฉลิมฉลองการเขาเรียกกันว่าเป็นการเฉลิมฉลองการเพิ่มขึ้นครั้งแรกของกระจุกดาวลูกไก่นะซึ่งเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ในปฏิทินจันทรคติของชาวเมารีนะครับซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์นะครับจะเรียกกันว่ามาตาริกิ ถัดมาครับคือวันที่ 19 กรกฎาคม 2023 นะครับอันนี้อาจจะอ่านอันนี้ลองดูที่ซับนะครับอันนี้อ่านว่าอัลฮิดร็อกตามปฏิทินจันทรคตินะครับหรือปฏิทินอิสลามเนี่ยอันนี้คือวันปีใหม่ของอิสลามที่จัดขึ้นในวันแรกของเดือนมูฮัรรอมนะครับซึ่งเป็นเดือนแรกในปฏิทินอิสลามนะครับอันนี้ก็จะเป็นวันปีใหม่ตามศาสนาอิสลามนั่นเองนะครับวันที่ 19 กรกฎาคมถัดมาครับวันที่ 12 กันยายนอันเนี้ยมีถึง 2 ที่ด้วยกันอันแรกเนี่ยเรียกกันว่า Ethiopia New Year นะครับอาจจะอ่านว่า Enkutatash นะครับซึ่งเป็นปีใหม่ในเอธิโอเปียแล้วก็เอริเทรียนั่นเองอีกที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่าเนรูสนะครับเรียกกันว่า Coptic New Year ซึ่งงานเลี้ยงเนรูสเนี่ยจะเป็นการรำลึกถึงผู้พลีชีพและผู้สารภาพบาปภายในโบสถ์คอปติกออร์โธดอกนั่นเองนะครับซึ่งวันดังกล่าวเนี่ยนับเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ของชาวคอปติกแล้วก็นับเป็นเดือนแรกของปีนะครับซึ่งอยู่ในวันที่ 12 กันยายน 2023 นั่นเองนะครับถัดมาครับอยู่ในช่วงวันที่ 15 ถึง 17 กันยายนนะครับอันนี้ชื่อว่ารอชฮาชานานะครับรอชฮาชานาเนี่ยนับเป็นเทศกาลปีใหม่สำหรับชาวยิวแล้วก็เป็นการระลึกถึงการสร้างโลกนะครับแล้วก็มีประเพณีรวมถึงประเพณีการเป่าโชฟานะครับการเป่าแตรเขาแกะนะครับแล้วก็เป็นการจุ่มแอปเปิลในน้ำผึ้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของวันปีใหม่อันแสนหวานที่กำลังจะมาถึงครับโดยเขาจะไม่อนุญาตให้ทำงานในวันนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือเป็นวันปีใหม่ตามปฏิทินกรีกอเรียนนะครับซึ่งก็คือวันที่ 31 ธันวาคมนั่นเองนะฮะจะเห็นได้ว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็จะมีวันปีใหม่ที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละประเทศแล้วก็อีกแนวคิดหนึ่งนะครับที่เขาตั้งวันปีใหม่เนี่ยก็คือตั้งวันปีใหม่ตามศาสนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธอิสลามคริสต์ฮินดูนะครับก็จะมีความเชื่อในการขึ้นปีใหม่ที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับแล้วก็บางประเทศเนี่ยที่เราหาข้อมูลมาก็อาจจะมีการอ่านผิดเพี้ยนไปยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เราหามานะครับถ้าใครเนี่ยมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องวันปีใหม่จากทั่วโลกเนี่ยที่ผมไม่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้หรือว่าอาจจะมีการพูดผิดอะไรยังไงนะครับลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเพราะว่าในคลิปนี้เปรียบเสมือนการชวนคุยกันถ้าตรงไหนที่ผมพูดผิดก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับไม่ด่ากันเนาะถ้าสมมุติว่าพูดอะไรผิดไปนะครับลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเป็นการชวนคุยกันนั่นเองนะครับโอเคครับก็จบกันไปกับ content วันปีใหม่จากทั่วโลกนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้ฟังกันเพลินๆนะครับแล้วก็อาจจะมีได้ความรู้ติดตัวกันไปนะครับก็ลองแลกเปลี่ยนกันดูได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ share ให้เพื่อนกูดูต่อและอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง GOODBULLET Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ